จุดประสงค์สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในขวดน้ำอัดลมค่ะ
วันนี้มีการบ้านปะ มี
ผอบอกว่ามีทุกวันนี้
อืม น่าจะเป็นวิชาภาภาษาอังกฤษ
อืมไม่ใช่หรอกคณิตแหละ
โอเซตโอเซตคณิต ทำไมน้ำโค้กเราไม่เป็นวุ้นนะตูนตูนเธอรู้ไหมทำไงดีให้น้ำโค้กเราเป็นวุ้นได้
ไม่รู้สิเมื่อวานเราก็เห็นแม่กินโค้กเป็นวุ้นเหมือนกันน่ากินมาก เกตเกตเธอรู้ไหมทำไมโค้กถึงเป็นวุ้นได้
ไม่รู้สิเมื่อวานฉันก็เห็นของเขากินอยู่เหมือนกันอามอามเธอรู้ไหมทำไมเขาถึงเป็นวุ้นได้
เราก็ไม่รู้สิไปถามครูเถอะ
ไปสิไปสิ
ไปสิไปสิ
ไป
ไปไป
ไปไป
ไป กลับบ้าน
อุ้ยครูอยู่นั่นไปถามครูกันเถอะไปสิไปสิไป
ไปสิไปสิ
เดท
ครูคะพวกเราต้องทำยังไงล่ะคะโค้กถึงจะเป็นวุ้นได้
ต้องเอาน้ำแข็งผสมกับเกลือนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขวดโค้กใส่เข้าไปนะคะ ถึงจะเป็นวุ้นค่ะ งั้นเราไปทำการทดลองกันดีไหมคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ดีค่ะดีค่ะ อังเปาทำอะไรอยู่อ่ะ
เรากำลังดูวิธีทำให้โค้กกลายเป็นวุ้นอ่ะ
เราดูด้วยสิ
โอเค
นี่ไงนี่ไงเขาใส่เกลือด้วย งั้นเราไปทำการทดลองกันเถอะ
ไป
ไปไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวุฒิพงษ์ทองจันทร์อยู่ชั้นป สอง ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกรณัฐ อิระโตอยู่ชั้นป สองครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาพรสาลีพลอยู่ชั้นป สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อจิรพัฒน์สมบัติเจริญค่ะ อยู่ชั้นป สอง ค่ะ โรงเรียนวัดบ้านโพธิ์ตะวันตกค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองน้ำอัดลมแข็งมหัศจรรย์ค่ะ
อุปกรณ์การทดลองน้ำอัดลมแข็งมหัศจรรย์มีดังนี้ค่ะ
กะละมังสองใบ น้ำแข็ง น้ำอัดลมค่ะ
เกลือกับทัพพีครับ เครื่องชั่งและที่วัดขวดครับ
ชั่งน้ำแข็ง สามกิโลกรัมเทลงในกะละมังค่ะ
ชั่งเกลือสองกิโลกรัมและนำไปใส่ในกะละมังที่หนึ่ง
ใช้ทัพพีคนให้เข้ากันค่ะ
นำน้ำอัดลมใส่ กะละมังที่หนึ่งและกะละมังที่สองค่ะ
แช่ไว้ สามสิบ นาทีนะคะ ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร กะละมังที่หนึ่ง ที่ใส่เกลือลงไปจะมีความแข็งค่ะ
เป็นอย่างนี้ครับ กะละมังที่สองจะเย็นแต่ไม่แข็งครับ
เป็นแบบนี้ค่ะ
แบบนี้ที่ใส่เกลือค่ะ
ไม่ออกอ่ะ ใช่ไง นี่ยืมตูดอ่ะยืมตูด ไปในขวดแตก
อ่ะพอ
มันออกมานะ
แบบนี้ไม่ได้ใส่เกลือครับ พอละ
การที่ทำให้น้ำอัดลมในขวดเปลี่ยนสถานะจาก น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง เพราะเกลือมีคุณสมบัติดูดซับความร้อนค่ะ การทดลองน้ำอัดลมแข็งมหัศจรรย์ การที่ทำให้น้ำอัดลมในขวดเปลี่ยนสถานะจาก น้ำเป็นน้ำแข็งเป็นเพราะเกลือมีคุณสมบัติดูดซับความร้อน เมื่อใส่เกลือลงไปในน้ำแข็ง และรอจนน้ำแข็งละลาย น้ำที่ละลายจากน้ำแข็ง จะผสมกับเกลือ กลายเป็นน้ำเกลือที่ช่วยดูดซับความร้อนจากน้ำแข็ง ทำให้น้ำแข็งที่เย็นอยู่แล้วมีอุณหภูมิลดลงไปอีก และส่งผลให้ น้ำอัดลมที่อยู่ในกะละมังที่ใส่เกลือเย็นลงตามไปด้วยเมื่อเปิดฝาน้ำอัดลมออกแก๊สที่อยู่ในน้ำอัดลมจะลอยออกจากขวด ทำให้ น้ำในขวดน้ำอัดลมที่มีอุณหภูมิติดลบอยู่กลายเป็นน้ำแข็ง บ๊ายบาย